เรื่องอะไรมาขำๆบ้างครับ
ส่งบีบีมาหาผม
บีบี
บีบี
อ๋อพวกเอ่ออะไรนะ
บีบีกัน
แบล็คแบล็คเบอร์รี่
แบล็คเบอร์รี่
อ่า
เขาบอกว่าชื่นชอบคณะนี้มาก
คณะอะไรครับ
สามโก
สามโก๋ลืมแก่
ครับผม
อ่ะพร้อมแล้วไปพบกับพวกเขาแล้วครับโย่งนงพวงสามโก๋ลืมแก่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะฮะช่วงนี้เป็นหน้าที่ของพวกเราทีมงานโย่งเชิญยิ้มอ่ามาพบกับรายการเชิญยิ้มเชิญยิ้มของเรานะฮะวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีที่พวกเราทีมงานโย่งเชิญยิ้มได้มีโอกาสมากันที่นี่แล้วก็ตรงนี้ ผมจะขอนำเสนอละครสักเรื่องหนึ่ง อ่าเรื่องของนักเลงอันธพาลสองสี่เก้าเก้าอันธพาลครองเมืองก่อนที่จะพบกับ
เออ เออสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
เออ
อันนี้มีมีละคร
ดูละครไหม
อยากดูละคร
ถ้าดูละครวันนี้เสนอละครโอ้โหสนุกละครเรื่องเนี้ย
เหรอ
โอ้
สนุกมากก็อยากดู
นี่สองสี่เก้าเก้าอันธพาลครองเมืองเคยได้ยินไหมแล้วเขาไปทำเป็นภาพยนตร์นะ
อ๋อที่มีแดงใบเล่อะไรเนี่ยนะ
เออนั่นแหละ
โอ้โหนี่จะเล่นตรงนี้เลย
อ่ะฮะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของนักเลงจะมีนักเลงมาตีกันกลางซอย
เออเออเออดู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 
อยากดูเลยใช่ไหม
อยากดู
สองสี่เก้าเก้าอันธพาลครองเมือง
อันธพาลครองเออแจ๋วเลย
ครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับการดูละครของเรานะครับต้องตั้งใจดูนะครับไอ้ดูนักเลงตีกันมันต้องมีนักเลงมาตีกันนะ
มีดิ
มีดิ
มันต้องมีมีดูตัวอย่างหน่อยไหม
ได้ได้ไหมอยากอยากอยากดูไหม
มันมันตีกัน
มันต้องมาตีกันที่นี่นะเฮ้ยพวกนักเลงมาตีกันหน่อยเร็ว เร็ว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 
โอ้โห มันมาไวจัดจำทะเบียนไม่ได้เลยเว้ย เฮ้ย
เอาลุงดูละครนั่งข้างบนที่นั่งข้างล่างละครก็ไม่สนุกก็ดิ นั่งบนนั่งบนนั่งบน ไปนั่งทำไมข้างล่าง
เอานั่ง
มันนั่งข้างบนนี่
นั่งบนถึงจะดูสนุกเหรอ
ใช่
นักเลงมายัง
มาแล้วมันกลับไปแล้ว
มาไวเว้ยขอโทษขอโทษมัวแต่นั่งข้างล่างไม่ได้ดู
เออเออดูดูละคร ครับสองสี่เก้าเก้าอันธพาลครองเมืองของเรานะครับจะเริ่มนำเสนอตั้งแต่ตัวแรกจนถึงตัวสุดท้ายท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับการนั่งดีๆดินั่ง นั่งดีๆ เออนั่ง
เออทีนี้กูไม่ยอมเราต้องนั่งดี
ๆนั่งดีๆนะอย่าให้พลิกซ้ายอย่าให้พลิกขวานะไม่ได้นะถ้าล้มไปเงี้ยถ้าเกิดเข่าหลุดสะบ้าหลุดอะไรเงี้ยยากนะเออมันปวดไหมขาขานี่ปวดไหมเนี่ยแข้งขานี่ปวดไหม
ปวดที่อายุมากๆแล้วมันปวดเนี่ยเออตอนนอนกลางคืนก็ปวดแทบนอนไม่หลับเลยเนี่ย
เหรอ โอ้เหรอท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับถ้าใครมีอาการแบบนี้นะครับปวดแข้งปวดขากลางค่ำกลางคืนนอนไม่หลับไม่มีปัญหานะครับ ท่านผู้มีเกียรติครับผมขอนำเสนอนี่เป็นยานะครับ เป็นว่านยาที่เราสกัดมาจากสมุนไพรธรรมชาติร้อยแปดชนิดนะฮะถ้าท่านมีอาการปวดแข้งปวดขากลางคืนนอนไม่หลับ รับรองว่าขวดเดียวเห็นผลทันตาเราคิดแค่ขวดละหนึ่งร้อยเท่านั้นเออถ้า
แก้อะไรนะ
แก้ปวดเมื่อยไงปวดแข้งปวดขา
ปวดขานี่ใช้ได้เหรอ
อ่ะปวดแข้งปวดขาหรือว่าเวลาเออเวลาเอี้ยวซ้ายดังกลับ
นี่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 ลุกขึ้นมา
อ่ะ ดังกลับ
เข้าห้องน้ำกลางคืนแล้วบิดกลับแกลับกลับแกลับ
เออพอขวาเนี่ยกลับ
เออ
เออพอพอก้มเงี้ยกรวบ
เออกรวบ
พอเงยเงี้ยกรึบเงี้ยถ้ามีอาการแบบนี้นะครับยาสมุนไพรของเราช่วยได้นะครับ
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวก้มอะไรนะก้มอะไรนะ
ฮะ ฮะ
ก้ม
ก้มดังกรวบ
กรวบ
เงยดังกรึบ
แม่แม่ไอ้เงยกรึบเนี่ยบ่อยเลยบ่อยเลย
เป็นบ่อยแล้วครับ
เป็นบ่อย
ยาตัวนี้ช่วยได้ครับสมุนสกัดมาจากสมุนไพรธรรมชาตินะครับ
เท่า เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
ร้อยเดียวครับลุง
เออสมุนไพรนี่มันไม่ไม่มีผลข้างเคียง
ไม่มีผลข้างเคียงรับรองว่ากินแล้วไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ
เออเออ เออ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 
ครับ
เออ
เอาอยากได้เลยครับลุง
อยากได้อยากได้
โอเคร้อยเดียวคิดกันเองนะครับ
อ่า มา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 
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
โอ้ยดีดีดี
ก็เถิบมาก็เถิบมา ครับเถิบเถิบมาหน่อยดิมันไกลไปเดี๋ยวเวลาละครออกมันมองไม่ชัดไง
ได้ได้ กรุบกรับกรึบได้
สายตาดีไหมนะสายตาดีไม่ดูละครต้องต้องต้องดูใกล้ๆนะ
ดีที่สายตา
เหรอ
เออแต่ว่าต้องใส่แว่นถ้าไม่ใส่แว่นดูไม่ค่อยดีอะ
สายตาดีนะ เอ้าเหรอ
เออสายอ่านหนังสือมันตัวพร่าไปหมดอะ
อ๋อครับถ้าใครมีอาการ
ตัวมันปนกันไปหมดอะ
ถ้าใครมีอาการตาพร่านะครับ ดูหนังสืออ่านแล้วไม่ค่อยรู้เรื่องไม่เป็นไรนะครับเรามีตัวช่วยนะครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับนี่ครับ เป็นว่านยาสมุนไพรนะครับสกัดมาจากสมุนไพรธรรมชาติร้อยแปดชนิดครับสามารถรักษาโรคตาถ้าตามัวตาพร่าตามองอะไรไม่ค่อยเห็นไม่ต้องใส่แว่นถ้าดื่มยาขนาดนี้เข้าไปแล้วรับรองว่าหายดังปลิดทิ้งนะครับซึ่งยานี้แก้ไขได้รักษาอาการ ตาไม่ดีแข้งขาปวดเอี่ยวซ้ายดังกรอบเอี่ยวขวาดังกรับ ก้มดังกรวบเงยดังกรึบอันนี้รักษาได้ครับ รักษาตาได้ครับ
รักษาตาได้
แต่เราไม่อันนี้อันนี้อันนี้เรากันเองนะฮะเราคิดแค่สองขวด ร้อยเดียวเออโปรโมชั่นฮะ
เดี๋ยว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 
ฮะ
อันนั้นเท่าไหร่นะ
อันนี้สองขวดร้อยครับ
อันนี้ขวดละร้อยแก้อะไรมั่งเนี่ย
ฮะ เอาอันนี้แก้อาการซ้ายกรอบ
กรอบ
ขวากแกรบ
ก้ม
ก้มกรวบเงยกรึบ
เงยกรุบ ร้อยหนึ่ง
ร้อย ทำไมล่ะครับ
อันนั้นก็แก้
อันนี้ก็แก้ดังกรับ
กรอบ
แกรบกรวบกรึบสองขวดร้อย
กรุบ กรุบ แล้วมันทำไมราคาไม่เท่ากันล่ะเฮ้ย
เอานี่ลุงไปซื้อมาจากไหนอะ
ฮะ
นี่
แล้วมันทำไมราคาไม่เท่ากันล่ะเฮ้ย
เอานี่ลุงไปซื้อมาจากไหนอะ
ฮะ
นี่ เอาไปโดนใครเขาหลอกมาเปล่าลุง เอาบ้าแล้วที่นี่ขายสองขวดร้อย
อ๋อเอานี่มันหลอกเหรอ
เออไปโดนใครเขาหลอกมากันเลยแหละเออเนี่ยเป็นคนบ้านนอกคอกนาเข้ามากรุงเทพมันต้องดูนะลุงนะไปเชื่อเขาสุ่มสี่สุ่มห้าโดนหลอกอ้าวนี่ไงโดนหลอกเข้าแล้ว
เออ เออ เออมันหลอกกูมันหลอกกู
อันนี้สองขวดร้อยนะครับใครอยากได้แป๊บเดียวนะครับเรามีเวลาน้อยนะฮะ
เออมามาจะได้ดูละคร
ฮะ
เดี๋ยวจะรีบไป จะได้ดูละคร
สองขวดร้อยนะ
เออ
โอเคขอบคุณมากครับ
อืม
ขอบคุณครับลุงครับ
เออ
พบกับตัวแรกเลยไหม
ไอ้นักเลงไม่ต้องดูแล้วนะเคยดูแล้ว
ฮะ
นักเลงไม่ต้องดู
แต่ว่าพระเอกเนี่ยมันจะมากับนักเลงนะ
มากับนักเลง
เอานักเลงมาตีกันก่อนไหมกลางซอย
ไม่เป็นไรเอาพระเอกก่อนก็ได้กันเอาชีวิตพระเอกก่อนเออ
โอ้เอาพระเอกออกก่อนอยากดูพระเอกนะ
เออ
อ่ะพบกับละครตัวแรกเลยครับพบกับพระเอกของเรานะครับในเรื่องสองสี่เก้าเก้าอันธพาลครองเมืองนะฮะ เป็นไงครับพระเอกผมเป็นไงฮะ
โอ้โห พระเอกมึงนะ
แต่งตัวทันสมัย
หน้ายังก็ผิวมะกรูด
กางเกงเป็นไงกางเกง
โอ้โหกางเกงขานิดเดียว มันเข้าไปอยู่ได้ยังไงวะนะ ถ้าเป็นกูกูก็ไม่กล้าแต่งละกลัวลูกไม่นับถือ
เหรอ
เออ
นี่มันก็ชวนลูกออกมาเที่ยว
แล้วทำไม
แต่ลูกไม่กล้ามา
เอาทำไมไม่กล้ามา
มันอายชาวบ้านเขา
อ๋อ อาย
เหรอ
เออ
ถึงว่าชวนลูกชวนเมียไม่เคยมาก็กูสักงานเลย
แต่งตัว
เล่นเล่นลองลองให้นี่เขามีคนดูอยู่แล้ว
ลอง
แม่จ้าแม่แม่แม่ พระคงคา เจ้าพระยาสายน้ำอันช่ำชื่น
ได้ยังไงกัน
สายทาราคาอาศัย
มันไม่ใช่ที่ฉัน ไม่รู้ว่าที่ใคร
เฮ้ย
น้องเมื่อตะกี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ อะไร
อะไรอะ
ท่องเนื้อเพลงจะไปเอาร้องรายการอื่น
นี่
จะมาท่องอะไรตอนนี้
เดี๋ยวจะจะมาดูละครก็ตั้งใจดูก่อนสิครับเนื้อเพลงไว้กลับไปท่องที่บ้าน
เหรอ
โอ้ย แล้วละครก็ไม่มีสมาธิเล่นพอดีกัน
อ๋อต้องใช้สมาธิเหรอ
เออ
อืม
สมาธินี่ใช้ได้เลยไง
ก็ได้สิ
ได้
ไปซื้อกาแฟให้สักถุงวะสมาธิเนี่ย
สมาธิเนี่ย
อ๋อสมาธิ
สายทาราคาอาศัยให้ดื่มกลืน ทุกวันคืนข้าถือเป็น เช่นน้ำนม ยืนร้องไห้เหมือนหัวใจ แทบจะขาดสายสวัสดเมียสาวเจ้าทำสม เธอหนีไป มีชู้เปลี่ยนคู่ชม มีแต่ตรมมีแต่ช้ำ คลื่นน้ำตา เมียเราหนีเราไป เข้าใจผิด เรื่องเพียงนิดธรรมโห ทำโกซา ทนวนนางช่างไม่ละ อวิชชา มี เมียจะ
โอ้ พ่อคุณ พูดถึงเมียแล้วร้องไห้โอ้ยนี่หักห้ามใจซะบ้างเถอะ
ไม่ไม่ ไม่ไม่ใช่ลืมเนื้อลืมเนื้อ
ก็เอา อาทิตย์ที่หยุดนี่ลืมเนื้อเหรอ เป็นไง
ศาลานารีวิถีคงคา ช้างสารงูเห่าฆ่าเก่าเมียรัก โบราณเตือนไว้ฝนตกอย่าเชื่อดาวมีเมียสาวอย่าไว้ใจ เดี๋ยวจะต้องมาช้ำใจเหมือนผม
มันเป็นยังไงอ่ะ
เขาว่าแรกรักน้ำต้มผักก็ว่าหวาน
ถูกต้อง
แต่พอนานๆ พอนานๆ
อะไร เฮ้ย อะไร เกิดอะไรขึ้น
สงสัยมันจะมาตีกันว่า
ไม่ใช่ เดี๋ยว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 เฮ้ยไอ้พวงอะไร อะไร <laughs> อะไร ถามว่าอะไร
ไม่ไอ้นั่นมันโยนคุกมาให้กูเนี่ย
คุกที่ไหนไม่โยนดูดิอะไรอะ
อะไรไม่มี
อะไร
พลู
หืม
อ๋อติดมากเหรอ
ใบพลูเหรอ ฮะใช่ป่ะ
ใช่เปล่า
ใช่เปล่า
ใช่ใบพลูเปล่า
ใบพลู
ถ้าไม่ใช่ขอ
เออเนี่ย ดูเอง
<laughs> แล้วก็ไปบอกไปใส่กระเป๋ากางเกงใส่กระเป๋ากางเกงก็หายากเสียไว้ในย่ามนี่
เออ
ไม่ใช่ระเบิด ไม่ใช่ระเบิดเวลาเราจะมารังเกียจ
ทิ้งทำไมอะยาม
มีอะไรอยู่ในนั้นนะ
ไม่มี
ไม่มีนะ
เออ
โอเค
มี หาอะไรอ่ะ
เขาว่าแรกรัก น้ำต้มผักก็หวาน
ไหนบอกน้ำต้มผักหวานนี่มันกินทั้งใบเลยนะ อะไรเนี่ย
ใบอะไรก็ไม่รู้
ใบอะไร
ไม่รู้เหรอ ใบโพ
ดู
ใบ
ฮะ ไม่มีอะไรอันนี้เขาเอาไปไว้ทำพิธีไหว้ครู
สวัสดีพี่สวัสดีครับ
ไหว้ครูสวัสดี
วันนี้
สวัสดี
ครับ
วันนี้
ครับ โอ้ย
นี่มันจะพยายามยัดเยียดให้นะพวง
เฮ้ยโอ้โหเพิ่งเห็นกางเกงโอ้โห
นี่ไง
เป็นไง
สงสัยกูไม่กล้าใส่อีกต่อไปแล้ว
บอก in trend in trend
ไปซื้อจากร้านไหนนะ
โพนุย
ชอบจังเลยนะไอ้รองเท้าเปลี่ยนส้นมือสองเนี่ยฮะ ถ้ามึงเนี่ย
พันพุทธพันพุทธ
แต่งตัวไม่ลืมเท่าไหร่ละถามมึงถามจริงๆเท่าไหร่ถามจริง
เอาไม่แกเอาไม่แก อะไรเท่าไหร่
เหลือเท่าไหร่ละ
อายุ
แด่แด่อะไร
อายุเท่าไหร่ไม่ใช่เหลือเท่าไหร่ก็
เท่าไหร่พูดจริงไม่ต้องโกหกกัน
ก็ อายุห้าสิบเอ็ดแล้วพี่พี่โยพี่สวัสดีครับพี่โย
เราบอกซะเยอะเรามาเรียกกูพี่
เอาพูดถึงอะวัยรุ่นไงมันต้องใส่ไง
แต่งตัว
อย่างเงี้ยแสดงว่าทำตัวแบบว่าถึงจะอายุเยอะแต่ว่าไม่ยอมแก่
อ่าใช่ ใช่เขาเรียกลืมแก่
เห็นพ่อดมชวนชื่นไหม
อ่า
เออ
แต่งตัวกระชากไว้เห็นไหมตั้งเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้าแล้วทำไมยังใส่เดฟใส่อะไรอยู่
เออ อืม เออคือ
พ่อดมยังอยู่เหรอ
เอา
บ้า
อยู่
อยู่ดิ
ถึง
เหรอ
ถึงเขาจะตายแล้วเขาก็ยังอยู่
อ๋อ
เออยังไม่ตาย
ยังไม่ตายพอดมยังกระชุ่มกระชวยอยู่
ก็ไม่ได้เจอแกนานไงคิดถึง
เออแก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 เขาเขาอายุเยอะขนาดนั้นร่างกายเขาดีเรา มีเจ็บมีปวดขาแข้งอะไรมีไหม
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเลย
พี่ยงเจ็บในช่องท้อง
ไม่ไม่นะ มี
นุ้ยอะนุ้ยปวดขา
ปวดขา
อะไรนะ
ปวดขา
อ๋อซื้อมาแล้วลังหนึ่ง <laughs> นี่ใส่เดฟดิเฮ้ยพี่นงนี่
กำลังจะขายต่อ
นี่ไปไปไปทำตัวให้วัยรุ่นเลยนะ
ทำไงฮะ
ต้องเริ่มไหมต้องลาไหมต้องเริ่มไหม
อย่ายอมแก่นะพี่ยงพี่ยงนี่ใส่เดฟได้นะ
ครับ
ได้ใช่ไหม
ถึงกางเกงนี้ก็ไปปรับไปเปลี่ยนได้
อ๋อเหรอทำได้เหรอ
เหรอทำไงอ่ะ
ก็บอลมันเปิดร้านกางเกงอยู่
ผมทำได้อย่างนี้ทำเดฟสวยงามเลย
เฮ้ยเฮ้ยทำไงอ่ะทำไง
เอากระเป๋าออกกระเป๋าออกเออ
เออเออแล้วก็ไม่บอกเออจะได้
เดี๋ยวให้บอลทำเดฟให้ ได้ใส่เดฟได้เลย นะ
เออเว้ยเฮ้ย
ให้มันเดฟให้มันดูแบบวัยรุ่น
เฮ้ยมันทำไมทำ
เทรนไง
อ๋อทำได้เลยเหรอ
ได้ได้ได้
แปลงได้นะ
เขา
แบ่งได้ดิ
เขาเปิดร้านเนี่ย
เออเว้ย
กางเกงเก่านี่แหละเอามาทำเป็นเดฟได้
เออว่ะ
รัดรูป
เออได้ไหมข้างนี้ได้ไหม
โอ้โห
เฮ้ยได้แล้วข้างได้แล้วข้าง
เออ
ข้างนี้ข้างนี้ข้างนี้
โอ้ย
เอาเดี๋ยวไปยืนคู่กับพี่พวงเลย
เดี๋ยวดูใครจะหล่อกัน
อ่า เอาพาเทปปลดซะแล้วเว้ยเฮ้ยเออนี่นี่บอลบอลได้แล้ว อ่ะ
เออ
อันนี้ข้าง
เออว่ามันแก้ไม่ยากเว้ย
เออ
แกไม่ยากหรอกถอดเข็มขัด
ไปตามร้านนี่แก้ทั้งตัวหกเจ็ดสิบ
ไม่ใช่แก้ เอออันนี้
แล้วที่นี่อ่ะ
ก็นี่ไง
อ๋อนี่ก็หกเจ็ดสิบบาทเอง
ฟรี
ซื้อสายไฟมาม้วนสิบกว่าบาท
เอาเดทถึงไหนพี่ถึงนี่เลยไหม
เอาเดฟถึงไหน
อ้าว
เอารัดขาเลยเลยน่องเลยน่องไปเออ <laughs> นั่นแหละนั่นแหละ
เอ๊ะขอเดฟถึงเอวเลยได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้มันไม่เข้า
ไหนดูดิหันข้างดิหันข้างดิพี่ยกหันข้างดิเห็นไหม
ข้างนี้ข้างนี้ด้วย ข้างนี้ด้วยบอลข้างนี้ด้วย
ว้าย
เดฟเลย
ข้างบน ข้างบนข้างบนนี้ด้วย
อิจฉา
ฮะ
เออเดฟเลยว่ะ
ข้างบนเนี่ยเล็บ
แล้วเดินมันก็ต้องให้วัยรุ่นนะวัยรุ่นอ่ะวัย
แบบ
เสื้อเสื้อ
รุ่นเดฟใส่เดฟแล้วเดินไง
อะไรนะ
วัยรุ่นวัยรุ่นอ่ะอ่าดูเดิน โอเค อ้าวพี่พวงมาเดินดิเดินแบบบอลอ่ะ
เอาเดินให้
อ่ะเร็วเลย
สมสมน้ำหน้าอยากใส่เดฟ
เอาเร็วๆเดินเร็ว
เอาเดิน
มึงก็เดิน
เดินก่อนเนี่ย
โอ้ เนี่ยเดี๋ยว
เห็นไหม
หวง มึงจะไปตามลูกมากินข้าวเหรอ
พี่โยกเดินให้ดูดิอ่าดูพี่โยกเดิน เพราะเหนื่อยเหนื่อยไม่ไหว อย่ารุนแรง
เฮ้ย ว่า
อย่ารุนแรงพี่มะเร็งพี่เริ่มกำเริบแล้วมะเร็ง
ใส่ ใส่
อันนี้ก็พูดเดี๋ยวก็เชื่อจริงเดี๋ยวคนก็เชื่อ
เดี๋ยวเขาเชื่อจริงๆเออโอ้โหเลย
ใส่ไว้อย่างนี้เลยใส่ไว้อย่างนี้เลย
เออเฮ้ยว่าออกเขาว่า
เลือดไป ทำไมพี่
ข้างล่างเริ่มไม่ค่อยรู้สึกอะไรแล้วว่าเฮ้ย
เลือดมันไม่เดินนะดิ
เออ
ไอ้นี่ก็ผันตะแน่นนี่
เอาวันนี้รายการเชิญยิ้มเชิญยิ้มของเรานะครับต้องขอบคุณทีมงานของสามโกลืมแก่ด้วย
ครับ เออถามคนแก่
ครับผม
นะครับถ้ามีเวลาแล้วก็แวะเวียนมาอีกนะพี่นะครับเพราะว่ามีทางบ้านเนี่ยขอกันมาเยอะเลยบอกว่า
โอ้โหได้เลยครับอยากมา
ไป
อยากเจอสามโกอยากเจอสาม
อยากมาบ่อย
อ๋อครับครับ
โก นะครับพี่พวงมีอะไรจะฝากทางบ้านไหมครับ
ก็
ฝากไว้
นายโยกนะฮะก็ทำเพลงทำอะไรต่ออะไรฝากไว้ในอ้อมใจของท่านด้วยนะครับไปไปอยู่เขา
เอาทำไมฮะ
ทำอะไรอะ
อะไรเอ้า
ฝากให้ฝากแล้วก็ไปอยู่เขาสิ
ไอ้นี่ก็ฝากเขาเรื่อยเฉย แล้วเขาจะดูแลฉันขนาดไหนก็ไม่รู้
อ้าววันนี้เวลาของเราหมดแล้วนะครับกลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันพุธเวลาสามทุ่มถึงสามทุ่มครึ่ง
ครับผม
นะครับทางทางทรูหกสิบหกนี่เอง
หกสิบหก
มีแต่ความสุขสนุกสนานเท่านั้นเลย
และอย่าลืมนะครับสำหรับไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่นะครับที่มีความสามารถทำให้เรามีรอยยิ้มนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ติดต่อมาที่รายการเชิญยิ้มเชิญยิ้มนะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด หก แปด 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 ศูนย์ แปด เก้าครับ
ครับวันนี้ลาไปก่อน
ครับหรือจะโทรไปที่ ศูนย์ แปด หก แปด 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 ศูนย์ แปด เก้า
เบอร์เดียว
หรือโทรไปที่ ศูนย์ แปด หก แปด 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 ศูนย์ แปด เก้า
หรืออีกช่องทางหนึ่งที่ศูนย์
เบอร์เดียวกัน บอกสามรอบสี่รอบ
อ้าววันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนครับนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับทุกท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ